ฝุ่นปลายเล็บพอรู้อริยสัจทุกเหลือน้อยขนาดฝุ่นติดปลายเล็บเทียบกับปตัตตพีภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสําคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตตพีนี้ข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่ง เท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้นเมื่อนำไปเทียบกับมหาปัตพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกลภาคพิขุทั้งหลายอุปมาณนี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิรู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่าน ส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมีมากกว่าความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อยเมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในการก่อนย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกะลาภาคนั่นคือความทุกข์ของโสดาบันผู้สัตตักขตุประมะผู้เห็นชัดตามเป็นจริงว่าทุกเป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้พิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้